สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยกับพาพี่พาน้องเฮามายามอ้ายอ้วนควายด่อนจ้า แล้วเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้าว่า อ้ายอ้วนควายด่อนเฮาเลี้ยงควายอยู่ไสจ้ามื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลย โอ้ย เบิ่งนางด่อนเฮาดูจ้า ลาวกินหญ้าเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้เนาะก็ปล่อยเลี้ยงอยู่นาแล้วจ้า นี่นายอ้วนเฮาก็สิอยู่ติดกับถนนจ้า มื้อนี้ลาวก็เลี้ยงอยู่นา ก็สิยืนอยู่เทิงคูสา เดี๋ยวไปเบิ่งหมู่ใหญ่กันจ้า ก่อนที่เฮาสิไปหาอ้ายอ้วน โอ้ย พี่น้องมาเป็นตานั่งดีแท้ เบิ่งม้านั่งลาวดูจ้า เบิ่ง ปาด เบิ่งควายลาวมาเลี้ยงอยู่นี่จ้ามื้อนี้ โอ้ ปล่อยเลี้ยงอยู่ที่ทุ่งนา โอ้ เบิ่งบรรยากาศดูพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหนองน้ำของลาวจ้า หนองน้ำที่ลาวสิปล่อยควายกินอยู่นี่ อันนี้ก็คือนาของลาวจ้า นาของอ้ายอ้วนควายด่อนที่เฮาเห็นเสาฮั้วอยู่ แล้วก็มีเถียงนาอยู่ทางในนั่นก็เป็นสวนของอ้ายอ้วนควายด่อนคือกันเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเสาฮั้วลวดล้อมลวดหนามไว้ เพื่อที่ยามมื้อเว็นก็สิเอาควายปล่อยไว้ในฮ่มป่า จิกป่าหยังเพิ่นอยู่หั่นเนาะจ้า ก็สิบ่ได้ออกมาเพ่นพ่านกับถนนใหญ่ โอ้ย บรรยากาศแม่พี่น้อง คักขนาดเลยจ้ะนี่ ควายอ้วนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ แต่ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าอ้ายอ้วนเฮาปล่อยไปตัวหนึ่ง บ่รู้ว่าเป็นตัวใด แต่ว่าเฮาต้องไปถามอ้ายอ้วนควายด่อนก่อนเนาะจ้ะ ว่าไปถามอ้ายอ้วนควายด่อนว่าลาวปล่อยตัวใดไป ว่าปล่อยไปทางแพร่ว่าซั่นพี่น้อง บรรยากาศดีๆจ้ะมื้อนี้ พุ้น โอ้ย แยกย้ายกันออกไปหากิน บรรยากาศจ้ะ รอบๆนี่ก็คือนาของเรา เดี๋ยวอุ้ยสิพาไปย่างลัดควายทางพุ้นจ้าบัดนี้ ฮู้ฮู้เนาะจ้าพี่น้อง ควายอ้วนจั่งใดมาฮู้แท้ ปล่อยก็บ่หนี บ่มีเสียกผูก บ่มีเสียกล่ามจักโตเด้อจ้านี่ เบิ่งปล่อยก็กินหญ้าไปจ้า แต่อ้ายอ้วนเฮาบ่ทันได้ออกมาจ้า มื้อนี้ก็มีแต่น้องของอ้ายอ้วนก็คือเอาทิ้งจ้า ไอ้ทิ้งลาวมาเลี้ยงจ้ามื้อนี้ สิเริ่มลงน้ำกันแล้ว โอ้ย บรรยากาศแหมพี่น้อง คักแน่ อันสิได้เว้าซ้ำๆ แน่อยู่เด้อ คำว่าบรรยากาศเนี่ยจ้ะ เพราะว่าอุ้ยมักหลายมื้อนี้ มันบ่แดดจ้า อากาศก็ดีดี มึงดูพุ้น หญ้าอยู่รอนาอ้ายอ้วนถือว่าดีเด้อจ้านี่ ดีกว่าทางนาอุ้ยอยู่ ทางนาของอุ้ยนี่ หญ้าบ่มีปานนี้เด้อจ้า มันเพี้ยนคักแล้วอยู่นามันขนาด ท้องฟ้าเดียวกันเด้อจ้านี่ หนทางแบ่งแดนซื่อๆ ทางนี้ฝนตกว่าซั่น ยังมีฝนรินฝนหยังลงมาให้ได้หญ้าเกิดหญ้าหยังอยู่เด้อจ้า แต่ว่าบ้านของอุ้ยนี่แห้งคักจ้า บ่มีฮอดหญ้า อุ้ย เบิ่งตัวน้อยๆ ลาวสงสัยด้วย เอ๊ะ ผู้ใดมาเนาะว่าซั่น พุ้น เบิดหน้าแท้แลอยู่ อ่ะ พี่ลี่ มา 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 จักตัวใดเป็นตัวใด โอ้ย ก็จำบ่ได้คือกันล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งหน้าลาวดู สงสัย สงสัย มีสงสัยพร้อม <laughs> เอ้ย เบิ่งน้อง น้องสมใจเฮาอยู่ไสนอ เบิ่งน้องสมใจเฮานอนอยู่ดูพี่น้อง ว้า สมใจคือผู้ใหญ่ คือโตใหญ่แฮงแท้ สมใจตัวใหญ่มาก เบิ่งนอนเฮ็ด อุ้ย นอนเฮ็ดอึงลึงอยู่พุ้นน้องสมใจอะ เฮากับเบิ่งควายไปเพลินๆ ถ่าไอ้อ้วนก่อนเนาะจ้ะ นี่ ดูน้องสมใจสิ อุ้ย พี่น้องตัวใหญ่บ่ ป๊าด โตแม่มะมุกดีแท้ พุ้น ไอ้อ้วนคือนานมาแท้เนาะ สิได้เห็นบ่เนาะไอ้อ้วนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ดีคักแน่ มากินหญ้าดูพุ้น ฮ่าฮ่า นำหาไอ้อ้วนเฮาจนพ้อพี่น้อง บ่พ้อก็โทรเอิ้นแม่มื้อนี้แม่ อันมาสะออนตัวน้อยๆ เนี่ย มันคือจังใหญ่ไวแท้ ใจ จำแม่อุ้ยได้บ่ มา มา สมใจ สมใจมาพี้เร็ว อุ้ย คือสิหาวดีเนาะ
หาวดีโพด
น้องสมใจ โอ้ย มึงดูพี่น้อง เอา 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 พุ่น ตัวใหญ่ไวแท้วะ ทันได้พอเดือนเด้เนาะ
บ่ ออกวันที่ 10 12
อ้อ
ได้ 20 กว่ามื้อ
เศร้าแหบแหบแหบ โอ้ย อยากตีสมใจเว้ย คันแข้ว พุ่นน่ะ เอ้ย หูนอกควายกะเด้ ตัวใดก่อนางเหา ดอนแม่นบ่
ดอน
ตัวอันเฮ็ดคุณลุนก็มูนั่นน่ะพี่น้อง
ตัวนั่นล่ะ
โอ้ย ปล่อยไปหลายปานใดก่อ
50,000
50,000 อู้ย พี่น้อง ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากได้ก็เสียใจเด้อค่ะ ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปไสเกาะ
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่
ไปต้อมจังหวัดแพร่ ไปส่งอยู่จักหน่อยนี่
ค่าขนส่งจังใดบ่เนี่ย ระยะทางไกลปานนั้น
เอ้า ก็แล้วแต่สิตกลงราคา
โอ้ กับการที่เราตกลงราคากันได้ เอาตัวนี้ อีขุน หุย มันก็จังเป็นตาซังแท้ ป๊อด กกหางมันพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก มึงดูพุ่นน่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนางเหา โอ้ย ไปอยู่พุ่นก็สิได้ซื้อใหม่แล้วเนาะบาดนี่ โอ้ย เฮ็ดคูลูนอยู่ เบิ่งดูพี่น้อง ตัวนี้ล่ะเด้อ เราสิได้ขึ้นรถมื้อนี้ โอ้ย ไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะ นางเหาน้อย แต่เราบ่แม่นน้อยเด้อ เราใหญ่ ใหญ่อยู่เด้อ พุ่น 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 แม่เพิ่นก็เด้อ ไป หลบ นางปุ๋ย มึงดูพี่น้อง เฮ็ดคูลูนอยู่ โอ้ย เบิ่งดูพุ่นนะ เราหมันแล้วว่าติไอ้อ้วน หมันได้ 4-5 เดือนแล้ว เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าดโธ่
ขอไปเลี้ยงให้เพิ่น
ซ้ำถืกเลขผู้ซื้อก็เด้
เพิ่นขอไปเลี้ยง
<laughs> ซ้ำถืกเลขพุ่นเด้ โอ้ย ทับตัวใดไว้
เขาบอกไฟไม่จริง
โอ้ยคักโพดแล้ว สายแก้วฟ้า
แม่น
คักขนาด
นมล้มนมลงแล้วพุ่นน่ะนมไข่แล้ว
เป็นเต้าแล้ว
เป็นเต้าแล้ว
ระยะ 4 เดือน 5 เดือนนี่ เห็นเต้านมได้ชัดเด้
เออแม่น
อันพี่น้องสงสัยอยู่เด้ อ้ายอ้วนว่าอัน อายุการตั้งครรภ์ อายุการตั้งครรภ์ของควายน่ะ จักเดือนค่อยสิเป็นเต้านมว่าซั่น
นี่นะที่ 5 เดือนนี่แหละ ที่ 5 เดือนก็ตั้งเต้าแล้วนี่
นี่พี่น้องสังเกตได้ง่ายจ้ะ เห็นบ่ โอ้ย หางเราก็แต่มันดก
ตั้งเต้าแล้ว
เฮ็ดขู่หลูอยู่ งามคัก คือสิคิดฮอดแท้เนาะบาดนี่
คิดฮอดเจ้าน้ำพยายามเอาอยู่พุ่นแล้วแพ้พุ่น
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ค่อยสิได้ไปยามบัดนี้
มันอยากให้หมู่เจ้าไปอยู่ตัว แล้วว่าแล้วโทรมาแล้วว่ารีวิวให้แหน่ รีวิวให้เป็นเทื่อสุดท้ายแหน่ว่าซั่นว่า แล้วว่า
อ้าว
รีวิวอีเหาให้แหน่ว่าซั่นเนาะ เรียกว่ารีวิวให้
ให้เจ้าไปกะค้ำหน้าคูณหลังเด้อนางเหาเอ้ย ออกแม่แพร่ลูกให้เราหลายๆ เด้อ ดีใจนำผู้ได้ไปจ้า คิดฮอดแล้วบาดที่นี่
นี่เพิ่นนี่ละดีกว่าหมู่กว่าเอ้ยเป็นแม่นางงามกว่าหมู่
โอ้ เบิ่งดูพี่น้องคุณนะ คุณลุน คุณลุนอยู่ คุณลุนย้อนหยังแล้วอัน บ่มีขี้ตมคือหมู่ เราเม็ดถั่วเราก็บ่คือหมู่ เราบ่มี
เม็ดถั่วดอก
จ้า เราบ่มีเม็ดถั่วคือหมู่ งาม
มีหลายแนว นี่ก็บ่มีกัน นี่บ่มี แนวนี้ก็บ่มีเม็ดถั่ว
วันนี้สิออกเดินทางจากทุ่มจากยามนี่
ที่ 5 ทุ่มก็ไปแล้ว
4-5 ทุ่มกะว่าไปแกล้งพุ่นตัวนี้
แม่น
โอ้ย คันบ่ติดภารกิจอยากไปนำเด้ ภารกิจมาหลายแท้นอ บัดนี้สิเอาไปนอนน้ำหนองมันบ่ มันจะไปนอนน้ำใส
บ่นอนอยู่ เพียงเดียวไปนอนน้ำอีกบ่ บ่นอนหรอก
กินน้ำเขาคอกเลย
กินมาแล้วน้ำ
ตัวนี้น้อยก็ใหญ่ไว ซุมหนึ่งสิย่วยเขาคอกแล้ว หรือมันเป็นนำเฮามาตอนดากมันเนี่ย
มันเป็นจังซี่แหล้ว มันเฮาไล่ก็บ่อยากเข้าดอก มันเป็นที่มันบ่ค่อยอยากเข้า
โอ้ย มาคิดฮอดแท้เนาะ ไอ้อ้วนเอาออกไปแล้วสิหามาเพิ่มอีกบ่
บ่ครับ บ่ซื้อ
บ่ซื้ออีก
บ่ ว่าเพิ่นอยากได้แต่น้ำแต่โดนแล้วล่ะ เพิ่นก็ได้ก็ได้
มันนี่คันมีพี่น้องเขาอยากได้นำอีกเด้บัดนี้
ผมเปิดผู้แล้วล้อแล้วครับ ผมเปิดแต่ตัวนี้ผมบ่ได้เปิดตัวนี้นี่
อันนางเหาเขาบ่ได้เปิด แต่ว่าอันอ้ายเราทางพุ่นอยากได้
ผมอยากได้
รอให้ไอ้อ้วนเขาจอบเอาคือจังปลาบ่อนนี่เด้อพี่น้อง ไอ้อ้วนเขาเปิดยามใดก็จอบเอา
หู้ความเด็กควายแม่นี่กินยาดีหู้ความ
อุ้ยแล้วว่ามันหูสุดโตแล้วโลด แต่ว่าหูพิเศษเด้ <laughs> แต่ว่าเรื่องว่าอยู่นี่หูเหมือนสุดโตอีหลีเด้
เป็นของเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นเอาเงินให้แล้ว ก็สิไปส่งเพิ่น นี่ นี่ เยี่ยม
คุณน่ะ อุ้ย ละเป็นใจวิววิวแม่พี่น้อง คันว่าขายควายมันเลย อุ้ย ละเป็นใจวิวโลด
สมบัติผัดกันชม เพิ่นอยากได้นำก็เอาให้เพิ่น พอปันได้ก็ปันไปซั่นล่ะ ลูกมันปันลูกมันไป แม่มันก็ยังอยู่
แม่เราตัวใดเหรอ อีดอนใหญ่บ่
บ่ครับ แม่ขายแล้วก็อีเตี้ย
โอ้ อีเตี้ยดอนตัวนั้น
เตี้ยดอน ขายไปทาโร่
บัดนี้ยังอีกบ่บัดนี้ แมวอีเตี้ย
บ่ ยังเตี้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ย พี่น้อง หันใจบ่อิ่ม
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว
เบิ่งดู เบิ่งสภาพให้อ้วนเนาะ
ไปกวน เพิ่นมานั่นก็ไปกวนเพิ่น
โอ้ย อันบ่แม่นหยังเด้ อันมากัดมือเฮาแล้วก็ดึงจอง ดึงจองนั่นน่ะ อยากเรียกร้องความสนใจหมาก็เลย นั่น
ไปไปไป พ่อก็สิไปเว้ยพ่อผมมา มา มา มา
โอ้ย ดีใจนำผู้ใดเอาไปเลี้ยง ส่งข่าวในเด้อ อ้ายเอ้ย ผู้เอาไปก็เด้อ พูดน่ะ ออกมุมนั่นก็มาโตนเขาสวนนี่อีก
อย่างน้อยก็เขาให้เขาดอกไปปลูกหญ้าแล้ว
สิเอาหญ้าหยังมาใส่บ่นี่
หญ้าแพงโกล่า
เอาแพงโกล่า โอ้ย ดีโพดแล้ว ดี
ใส่ ดี สิใส่หญ้าบักหลายเลย
เห็นดีเห็นงามนำเลยล่ะ แพงโกล่านี่ สุดยอดอีหลี ตายยากว่าแม่นหยังดอก
ว่าสิใส่แพงโกล่านี่
แฮ่งมีน้ำบาดาลแล้วบัดที่นี่
จังหวะ
เหลียวเห็นหลังคาอยู่นั่นก็คือคอกควายเด้อจ้านั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มีทั้งหมดจักตัวไหนอ้วน
16 ตัว
16 บัดนี้สิเหลืออยู่ 15
เหลืออยู่ 15 มันเหลืออยู่แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูกว่ะ
ให้ว่าเหลือแม่ลูกอย่างเดียวเลย
เหลือแม่ลูกอย่างเดียว มันควายน้อยมันหลาย
ขนาดว่าฝนแล้งทั้งนี้ก็ยังว่าห้อยมาให้มีหญ้าได้เล็มอยู่เด้
คือจังหวะ
ดีอยู่ เอาพี่น้องพอหอมปากหอมคอ สิได้อำลาพาจากพี่น้อง พ้อกันได้กับน้องอุ้ยกับไอ้อ้วนควายดอน คลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ไอ้อ้วนคิดฮอดพี่น้องบ่ พี่น้องคิดฮอดหลายหลายเด้
คิดฮอดครับผม คิดฮอดอยู่คือกันนั่นแหละ
บ่ได้มาหาไอ้อ้วนตั้งแต่เมื่อไอ้น้องสมใจออก จนเท่าเดี๋ยวนี้จนว่าพี่น้องได้จ่มหา <laughs> อยากมาอยู่แต่ว่าภารกิจก็หลายมาจ้ะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาส มายามอ้ายอ้วน แล้วก็มาเฮ็ดคลิปส่งอันน้องเหาของเฮาจ้า ให้ไปค้ำหน้าคูณหลัง ออกแม่แพร่ลูกให้กับอ้ายผู้ที่ซื้อไปเด้อ โอ้ย มาแต่ละเทื่อพี่น้อง หัวใจหวิวเลย ก็สิบางตาไปอีกเด้อจ้ะ เอามื้อนี้ก็ได้ลาไปก่อนกับอ้ายอ้วนควายด่อน พบพ้อกันได้คลิปใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อนี้ก็บ๊ายบายก่อน